ระหว่างที่เรารอเพื่อนๆทานข้าวในมื้อเช้านะครับ เราก็เลยเดินมาที่ สระ พูลอีกที่หนึ่งนะครับ มันจะเป็นเหมือนกับ เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มันก็จะมีความเป็น ส่วนตัวค่อนข้างสูงนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบ นะฮะ ลักษณะสระ คือสามารถที่จะลงน้ำได้เลยนะครับ ก็คือ มันจะเป็นห้องๆแล้วก็ เปิดประตูลงและลงน้ำได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่คือ บรรยากาศของ สระน้ำที่โรงแรมนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ชีวิตคนเรานะครับสามารถเลือกได้นะครับ ถ้าเรามี เขาเรียกว่าอะไรอะ มีเงินนะครับ มันสามารถซื้อได้ครับ แต่ถ้าไม่มีเงินก็มันไม่สามารถซื้อ option ได้นะครับ พูดถึงว่าเรื่องเงินก็สำคัญนะครับเพื่อนๆ เงินคือปัจจัยนะครับ เราไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร เราก็ไม่ได้ แบบ เงินคือพระเจ้าก็ไม่ใช่นะครับ แต่ว่าเงินน่ะมันซื้อได้ทุกสิ่งนะครับ ซื้ออะไรบางสิ่งบางอย่างได้ เช่น ซื้อความสะดวกสบาย เงินมันคือ option นะครับ <laughs> ทุกคนก็เลยต้องตั้งหน้าตั้งตาหาเงินใช่ไหมครับเพื่อนๆ พูดเรื่องสระว่ายน้ำดีกว่านะครับ อย่าพูดเรื่องเงิน <laughs> เราเอาแบบว่า ความสวยงามมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ในคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่ หนึ่งของ Marriott Hotel and Spa นะครับเพื่อนๆ เราก็จะพยายาม สรรหานะครับ เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ่ายทอดบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะครับ เพื่อว่า จะได้เห็นหลายๆมุมมองนะครับของ Marriott Hotel and Spa นะครับ เราไหนๆเราก็มาแล้วเราก็เก็บบรรยากาศของ สถานที่เอาไว้นะครับ เผื่อว่า เราได้ย้อนกลับมาดูว่าครั้งหนึ่งเราก็เคยมาที่นี่นะครับเพื่อนๆขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ ที่ติดตาม ดูคลิปอันนี้เขาก็จะมีที่นั่งให้เรา นั่งพักผ่อนนะครับเพื่อนๆงดงามนะครับ สวยงามครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ โซนนี้มันจะเป็นเหมือนกับprivate room นะฮะก็คือว่าจะเป็นแบบ โซนส่วนตัวนะครับ ไม่ยุ่งกับใครครับ อยากเล่นน้ำฉันก็เล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง <laughs> ก็ดีนะครับ แต่โซนนี้มันค่อนข้างที่จะ แพงกว่าโซนอื่นนะครับ ผมว่าเพราะว่ามันสามารถที่จะเปิดประตูแล้วลงน้ำได้เลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ ให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ เผื่อว่าสนใจที่อยากจะมาพักก็สามารถ <laughs> มาพักได้นะครับ แต่ค่าห้องผมบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างราคา สูงมากๆเลยครับเพื่อนๆนี่ขนาดมาในช่วงที่ low season นะครับ ก็ราคาค่อนข้างแรงอยู่นะครับเพื่อนๆส่วนมาก จะมีแต่แขกที่เป็น ต่างชาติซะส่วนใหญ่นะครับ ยุโรปเอเชียนี่ก็มีนะครับพวกเกาหลีจีนก็เห็นน้อยนะครับส่วนมากก็จะเป็นเกาหลีนะครับ เวียดนามนี่ไม่มีครับ จะมีญี่ปุ่นนี่ก็น้อยครับแต่ว่าจะเป็นโซนยุโรปซะมากกว่านะครับ แอฟริกาอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมากันนะครับเขาชอบเมืองไทยนะครับเพื่อนๆ เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆคนไหน สนใจจะมาเที่ยวชมก็ได้นะครับวันนี้ก็สวยงามมากๆเลยครับเพื่อนๆ จะได้เก็บบรรยากาศเอาไว้หลายๆมุมเนาะแปลกๆนะครับ อันนี้คือ มุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับสวยงามนะครับจะ ให้เห็น อยากเดินไปตรงสะพาน สวยครับ โอ้ นี่ครับเพื่อนๆ อีกมุมหนึ่งของโรงแรมนะครับ ก็จะมีสวนให้นะครับ โอ้ งดงามนะครับเพื่อนๆ โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อีกมุมมองหนึ่งเนาะที่เรายังไม่เคยเดินมานะครับแต่ว่าเราก็ นะครับเราได้เดินมาเห็นแล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่ดูคลิปนะครับขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวยังไง ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย